หมายแรกของปีหกแปดนะครับ หมายห้วยหินสิ่ว ห้วยหินสิ่วนี่พี่น้องน้ำพึ่งโตนมือเศร้านะครับ มีโอกาสก็ แวะเข้ามาเบิ่งนะครับ ก็บ่ทันได้รู้นะครับ ว่าจะมีโตหรือบ่นะครับก็ รอติดตามผลงานนะครับเนาะ ห้วยหินสิ่ว อึ๊บเอาอีกแล้วพี่น้องอุ้ยไม่อีกแล้วคันกงครับคันกง
โอ้
ไม่อีกแล้วครับอุ้ยงามๆเลยพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้ออย่าหลุดเด้อ อุ้ยอุ้ย
ไม่
สูครับสู
อุ้ย ปลากดปลากด
อุ้ยพี่น้อง
ปลา สุดยอด
ไม่อีกแล้วครับ งามครับงามอุ้ย ฮึบเอาเอาอยู่พี่น้อง
โอ้
คันกงแล้วครับคันกงอีกแล้ว
อิหยังปลาคืออยู่หุ่นวะ
อุ้ยหลุดบ่เรียกของมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปล่อยก่อนสิล่ะ
มาแล้วมาแล้วครับ อุ้ยนี่เป็นตัวงามพี่น้องอ๋อมาครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วไม่อ้อ
เออ
อ๋อตัวปลา
ก็เพิ่นเห็นอยู่
อุ้ยพี่น้องเอ้ย
ปลา ของแท้ตัวนี้
มาอีกแล้วครับ
มาเลยมามา
อุ้ยอุ้ยบักงามหนึ่งบานอุ้ยของแม่บ้านครับ ยกขึ้นมายกขึ้นมาแล้วมันจะหลุด เร็วเร็วปาด
โอ้ย
อุ้ยตัวเดียวเพิ่นพ่อเลยพี่น้อง
สุดยอด ใหญ่กว่าหมูเลยค่ะ สุดยอดเลยจ้าใหญ่กว่าหมู
โอ้ย ที่หลังดังกลัว
ที่ดังดังกว่า
ปาดโถ